สวัสดีครับผมช่องเปิ้ลซิลิคอนนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอการปลูกอ้อยแบบ Easy Model นะครับ คือการปลูกอ้อยแบบน้ำหยดนะครับ คือก็เราก็สืบเนื่องจาก ปีการผลิตที่ผ่านมาก็เพิ่งปิดหีบไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่เห็นมีอยู่2อย่างนะครับ ที่แปลกนะครับหนึ่งเลยก็คือ อ้อยหายมากนะครับ อ้อยไม่มีน้ำหนักนะครับ อ้อยที่เห็นยืนต้นอยู่ จะประเมินด้วยสายตา แล้วน่าจะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายไม่ได้นะครับและหายเยอะ และสิ่งที่ได้กลับคืนมา ซึ่งก็ ไม่ balance กันนั่นคือ CCS ที่ดีมากนะครับ มีบางท่านเฉลี่ย CCS 15 CCS นะครับ ที่เขตนะ ถ้า 15 CCS เนี่ยก็5คูณ64นะครับ ได้ก็ประมาณ 4 5 27ประมาณ 370 280 บาทเนี่ยนะครับ คราวนี้พอสืบเนื่องจากเรื่องนี้นะครับ เราก็ต้องมาคำนึงถึงว่าสาเหตุที่อ้อยมันหายเนี่ยคืออ้อยมันไม่สมบูรณ์นะครับ มันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนะครับ อ้อยเนี่ยมันมีช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโตของมันเนาะ ทุกการเจริญเติบโตต้องการความชื้นหมดนะครับ แต่มากน้อยเนี่ย คนละช่วงนะครับ อ้อยเนี่ยจะมีอยู่ถ้าอย่างที่เรารู้กันนี่นะครับ มีอยู่4ช่วงอายุเนาะ ช่วงเดือนแรกเนี่ยครับ30วันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าระยะงอกนะครับ ต้องการน้ำไม่มากนะครับ จากคณะเดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4เนี่ย3เดือนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่วง แตกกอนะครับอ้อยก็จะแตกกออย่างเดียวนะ ช่วงนี้ก็จะต้องการความชื้นมากขึ้นนะครับ และช่วงที่ต้องการน้ำมากเลยเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงเขาเรียกว่าย่างป้องนะครับ เดือนที่5เดือนที่6เดือนที่7เดือนที่8เนี่ยนะครับ ช่วงนี้ต้องการน้ำมาก ตรงนี้ถ้าเราจะวางแผนดีๆเราจะไปปลูกให้เข้าสู่ช่วงย่างป้อง กันในฤดูฝนนี่คือเรื่องข้อดีของการปลูกเร็วอันหนึ่งนะใช่ไหมนะ คราวนี้ผมก็เขาก็มาให้หาแปลงสาธิตนะครับ เขตละ1แปลงนะครับ ผมก็ คิดว่าต้องเรื่องนี้ ต้องคุยกับใครนะครับ ผมก็ต้องเราเรื่องนี้มาคุยกับท่านนายกอนุไทยนะครับนายกสมาคม อ้อยวังน้ำเย็น ผู้ใหญ่ใจถึงพึ่งได้ของเราเนี่ยนะครับ คืออ้อยของท่านก็หายเหมือนกันนะครับ ท่านก็ตระหนักว่าสิ่งที่มันขาดอย่างมองอย่างที่ผมมองนั่นแหละว่ามันไม่สมบูรณ์ในบางช่วงที่ขาดน้ำ ก็ด้วยมีโครงการขอให้ผู้ใหญ่เนี่ยทำแปลงน้ำหยดได้ไหมครับ เป็นแปลงสาธิต เดี๋ยวผมจะมาช่วยทำและช่วยดูแลนะครับผู้ใหญ่นายกผมเรียกสลับกันนะครับโทษทีอ๋ออภัยมากเลยเพราะว่าท่านเป็นนายกสมาคมอ้อยด้วยแล้วท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ คราวนี้ผมก็ท่านนายกบอกให้ผมไปหาเลือกแปลงเอาถ้าจะทำแบบไหนนะ ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับโรงงานไม่ได้ออกอะไรให้นะสายน้ำหยดเนี่ยท่านผู้ใหญ่ก็ซื้อเองนะครับ ให้เราเป็นคนมาวางแผนให้จัดการให้แค่นั้น ก็วันนี้ผมก็มีโอกาสเสร็จแล้วผมก็มาหาดูแปลงที่เหมาะสมที่จะใช้น้ำหยดนะครับ ก็มาเจอแปลงนี้นะครับ แปลงอ้อยแปลงนี้นะครับ โอ้โห เป็นอ้อยข้ามแล้งนะครับ ปลูกใหม่เนาะ หรือต่อนะครับ แปลงนี้ ก็ดูสภาพอ้อยงอกขึ้นมาเนี่ย ช่วงที่ปลูกเนี่ยนะครับ ถ้าดูตรงนี้สภาพอ้อยงอกนะ อัตราการงอกเนี่ยผมก็ให้ 100% นะครับ นี่คือผ่านมาอ้อยเนี่ยเห็นไหมครับ มันเลยระยะงอกมาเนี่ย มันเข้าระยะแตกกอแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่แตกกอถูกต้องครับ เข้าสู่ช่วงระยะแตกกอ ช่วงนี้เขาก็จะต้องการน้ำมาก ต้องการน้ำนะครับ ต้องการความชื้น แต่ในดินไม่น่ามีความชื้น สังเกตยังไงครับ ไม่ได้มีความชื้น ใบนะครับ ใบอ้อยเนี่ยห่อนะครับ ห่อก่อนไม่กางเนี่ยคือเขาก็ไม่อยากจะโดนแดดเยอะนะครับ จะลดการสังเคราะห์แสงนะครับ ไม่อยากปล่อยความชื้นไม่อยากคายน้ำนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมเข้ามาเห็นตอนแรกเนี่ย ผมเป็นห่วงเรื่องระยะความยาวนะครับ แต่ความยาวก็ไม่เกิน 1,000 เมตรผ่านนะครับ แปลงนี้ 20 ไร่ สายน้ำหยดคำนวณไปกลับแล้ว 20 ม้วนพอดีนะครับ ซึ่งการคำนวณเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังนะครับ ใช้ระยะล่องหารคูณหารกลับไปกลับมานะครับ ก็จะได้ความยาวของสายพอดีนะครับ แปลงนี้ 20 ไร่นะครับ ปลูกไปแล้ว แล้วก็เราจะเริ่มวางกันวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็จะมาวางแผนกันอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์จะดึงสายนะครับ สายน้ำหยดตรงนี้จะยาว 450 เมตรนะครับ แหล่งน้ำนะครับ ก็จะอยู่หลังป่าลำไยไปโน่นอีกประมาณ 100 เมตรนะครับ200 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปคำนวณเรื่องท่อเมนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เข้ามาเห็นตอนแรกที่ผมประทับใจ ผมไม่ใช่ประทับใจอ้อยนะ <laughs> นี่คงเป็นแรงบันดาลใจ นี่ครับมันสำปะหลังยังวางน้ำหยดเลยนะครับ มันข้ามแล้งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ วันนี้ มันสำปะหลังเนี่ยนะครับทำได้เต็มอัตราศึกเลยเนี่ยทำสมบูรณ์ 15 ตันนะ 10 ตันขึ้นเลยนะครับ แถวสระว่านพญาวางน้ำหยดนะ 11-12 ตันนะครับ มันสำปะหลังจะต้องได้ตันน้อยกว่าอ้อย <coughs> ถ้าเกิดว่าเขาปลูกมันสำปะหลังแล้วเขาได้ 12-13 ตันเนี่ยนะครับ คุณจะไปส่งเสริมให้ใครเปลี่ยนมันมาปลูกอ้อยได้ บอกผมหน่อย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่คุณจะทำให้เขาปลูกอ้อยได้ คุณก็ต้องทำเหมือนมันสำปะหลังนี่แหละ มันสำปะหลังเนี่ยเขาบอกว่าเต็มอัตราศึกของเขาเลยเขาบอกอาจจะได้ถึง 20-30 ตันนะเขาบอกนะ ด้วยรูปแบบการทำเต็มรูปแบบนะครับ ผมก็จะชูเรื่องอ้อยนี่แหละ ผมก็จะทำเต็มรูปแบบเหมือนกัน ถ้าเต็มรูปแบบเลย บางขนาดได้100กว่าตันนะครับ หรือ200ตันผมจำตัวเลขไม่ได้ บางขนาดก็ทำแปลง <coughs> สาธิตนะครับ ทำให้ได้เต็มประสิทธิภาพของอ้อยเนี่ย ไร่ละ100 200ตันเลยผมก็จำไม่ได้ ลองไปดูใน YouTube กันแล้วกันนะครับ แต่ร้อยหลักร้อยนี่แหละ ซึ่งแปลงนี้ผมก็มั่นใจว่าจะทำเต็มประสิทธิภาพนะครับ อ้อย 30 ตันต่อไร่จะเห็นนะครับ ด้วยระบบน้ำหยดนะครับ แปลงของนายกอนุไทยแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านด่านชัยนะครับ ตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ แปลงของนายกสมาคมชาวไร่อ้อยวังน้ำเย็นนะครับ โรงงานน้ำตาลและอ้อยตะวันออก สระแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมติดตามไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ในการให้ปุ๋ยเนี่ยจะให้ทางน้ำหยดทั้งหมด และผมก็จะมี สิ่งที่ผมขายอยู่ประจำเนี่ยนะครับกรดซิลิคอน ไปกับน้ำหยดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บข้อมูลแปลงนี้ แล้วก็ถ่ายให้ดูไปจนจบนะครับ แล้วก็ร่วมติดตามนะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับที่เลือกตรงนี้อีกอย่างหนึงก็คือ มันจะต้องเป็นแปลงสาธิตจัดให้มีการดูงานนะครับ คนที่ดูงานแล้วจะกลับไปทำน้ำหยดจริงๆเนี่ย แปลงนี้มันจะต้องได้ผลผลิตที่ดีนะครับ 15 ตันไม่ต้องมาพูดนะครับ มันต้อง 25 ตันขึ้นนะครับ 25 ตันขึ้นไป คนถึงจะหันมาทำน้ำหยดนะครับ ซึ่งแปลงนี้ผมมั่นใจนะครับ ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับ แล้วเราจะ เห็นกันนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ